พบชิ้นส่วนปริศนาถูกคลื่นซัดเกยหาดกะรน จังหวัดภูเก็ต เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นซากชิ้นส่วนของเครื่องบิน หรือไม่ก็เรือ เจ้าหน้าที่เร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าทำการตรวจสอบ วันนี้ 30 สิงหาคม 2566 ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลกะรน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต พบชิ้นส่วนปริศนาถูกคลื่นซัดมาเกยที่บริเวณชายหาดกะรน จึงแจ้งไปยังพันตำรวจเอกคุณเดช ณ หนองคาย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกะรน หลังได้รับแจ้ง ได้ส่งเจ้าหน้าที่สายตรวจลงตรวจสอบชิ้นส่วนปริศนาดังกล่าว พร้อมทั้งได้นำเชือกมากั้นไว้บริเวณโดยรอบ และได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อมาตรวจสอบชิ้นส่วนดังกล่าว อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่า เป็นซากเหล็กขนาดใหญ่มีสีดำน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 200 กิโลกรัม มีสายคล้ายสายไฟสีฟ้าติดอยู่ พร้อมสัญลักษณ์และเลขรหัสบางอย่างที่เป็นภาษาอินเดีย พันตำรวจเอกคุณเดชกล่าวว่า หลังจากได้รับแจ้งได้ส่งสายตรวจนำเชือกไปกั้นบริเวณดังกล่าวไว้แล้ว เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาทำการตรวจสอบ เพื่อจะได้ทราบว่าชิ้นส่วนดังกล่าวเป็นอะไร